พ่อแม่พี่น้องดีใจแฮงหลายเด้พ่อแม่พี่น้องที่คนไทยหลั่งไหลไปเที่ยวประเทศลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้ประเทศลาวได้ลืมตาอ้าปากอีกครั้งหนึ่งก็ว่าไปได้นะทุกคน เพราะว่ามีคนไปเที่ยวเนาะมื้อหนึ่งนะทุกคนแค่หนึ่งวันสามร้อยกว่าท่านทุกคนหรือว่าสามร้อยกว่าคน บอกเลยว่าบางคนอาจจะว่าแค่สามร้อยกว่าคนมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วแต่สำหรับคนลาวที่คนจนมากๆทุกคนบอกเลยว่ามันดีมากมันดีต่อใจนะทุกคนมันดีกว่าที่คิดนะทุกคนและพิเศษไปมากกว่านั้นบ่มีแค่คนธรรมดาทั่วไปทุกคนมีทั้งดาราประจำใจของสะแพนั่นก็คือไอ้ก้องห้วยไร่นะทุกคนไปกับภรรยาสุดสวยของเพิ่นนะทุกคนอุ้ยแบบดีใจมากๆนะทุกคนดีใจแบบสุดๆสบายดีจ้าสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อค่ะทักทายสบายดีจ้ามื้อนี้ก็มาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เบิกบานเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเห็นข่าวต่างๆนานาและก็เกิดความสุขเกิดความปลื้มปิติแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งอย่างมากเนาะทุกคนที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวในประเทศลาวเด้อจ้าเด้อโอ้ยซึ้งใจแฮงดีใจแฮงหลายนะทุกคนขนาดว่าสาวแพรบ่ได้อยู่ประเทศลาวทุกคนแต่ก็เกิดความแบบดีใจปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกแบบมันมีความสุขทุกคนและสิ่งสำคัญที่สาวแพรนึกพ้อแล้วก็คิดเห็นที่สุดทุกคนคิดเห็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะพ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าแม่ขายนะทุกคนหรือว่าทุกคนเลยแหละที่เป็นคนธรรมดาโดยเฉพาะคนงานทุกคนหรือว่าพนักงานเนาะในลาวนะทุกคนบอกเลยว่าเห็นแหละดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจแทนเพิ่นนะทุกคนเนาะเพราะว่าบอกเลยนะว่าเฮ็ดงานร้านอาหารหรือว่างานโรงงานหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่นะทุกคนงานที่แบบว่ากับข้าวกับน้ำหรือว่างานแบบว่าบริการอิหยังต่างๆเนาะขาดแคลนนะทุกคนขาดแคลนรายได้ตั้งสามปีเกือบจะสามปีเต็มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจากที่แบบว่าขาดทุนนะทุกคนโดยเฉพาะแบบร้านอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนาะแบบเห็นแล้วแบบเกิดความสุขนะพ่อแม่พี่น้องดีใจก่อนอื่นก็ต้องอยากขอบคุณเด้อจ้าเด้อขอบคุณแล้วก็ขอบใจหลายๆที่เพิ่นไปเที่ยวประเทศลาวนะทุกคนเนาะมันมันบ่งบอกเลยนะทุกคนเนาะเบิ่งอ่าบ่งบอกถึงความห่วงใยและก็ความเอาใจใส่เนาะของพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนที่เพิ่นไปเที่ยวประเทศลาวเนาะเพิ่นก็คืออยากจะสนับสนุนแล้วก็อยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนจนธรรมดาทั่วไปนะทุกคนเพราะว่าปกติหั้นอ่ะหลายปีที่ผ่านมาทุกคนลาวบ่เคยพ้อเหตุการณ์ที่วิกฤตเนาะทุกคนอย่างเช่นน้ำมันแพง นะทุกคนก็ว่าฮอตที่สุดแล้วเนาะทุกคน มาเจอเงินกีบอีก เฟ้อหนักขนาดทุกคน จนแบบว่าคนเฒ่าหัวสั่นงอกๆทุกคน เอาเว้าง่ายๆซะ คนเฒ่าหัวสั่นงอกๆทุกคน ยังบ่เคยพ้อสถานการณ์และเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเนาะทุกคน แต่พอแบบเพิ่นเปิดประเทศปุ๊บก็มีคนเข้าไปเที่ยวปั๊บเนาะทุกคน หลายคนก็บอกว่าเออ ระวังแหน่เด้อมิจฉาชีพจั่งซั้นจั่งซี้เนาะทุกคน หลายคนก็บอกว่าคนลาวที่จะไปเที่ยวประอ่าคนไทยที่จะไปเที่ยวประเทศลาวให้ระวังจั่งซั้นจั่งซี้ทุกคน บอกเลยว่าแต่ละบ่อนแต่ละที่แต่ละสถานที่เนาะทุกคนย่อมมีอ่ะภัยอันตรายเบิดเนาะทุกคนเนาะ ย่อมมีย่อมมีภัยอันตรายเบิดนะทุกคน ว่าสามร้อยคนหลายบ่ทุกคน ในมุมมองของคนบางคนบางกลุ่มก็สิบอกว่าน้อยเดียวเนาะทุกคน แต่ในมุมมองของสาวแพรนะทุกคนบอกเลยว่าหลายหลายมากๆนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าหลายเติบแหละสามร้อยเนาะไปเที่ยวนะทุกคน และสาวแพรก็อยากแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนำทุกคนเนาะเพราะว่าสาวแพรก็เคยไปอยู่ครั้งหนึ่งแหละก็ก็งามเนาะทุกคนและก็เงียบสงบนะทุกคนแล้วก็เป็นธรรมศาสตร์เนาะเป็นสวนของอ่าสวนวัฒนธรรมเนาะทุกคนของเชียงควนเนาะทุกคนเนาะก็ถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยผิดก็ต้องขอโทษขออภัยสาวแพรก็เคยไปครั้งหนึ่งทุกคนสวนวัฒนธรรมเชียงควนเนาะทุกคนแบบเห็นแล้วสวยงามทุกคนแบบเป็นสสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกอันหนึ่งของคนลาวก็ว่าได้เนาะทุกคนในเวียงจันทน์เนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวชมนะทุกคนเนาะนี่แหละก็เลยอยากจะมาแชร์มาเล่าเนาะถึงความดีใจ แต่ในบางคนบางกลุ่มเพิ่นก็บอกว่าสาวแพรเป็นจั่งใดที่คนลาวอ่าคนไทยไปเที่ยวลาวแหละเป็นหั้นเป็นนี่แล้วคนแบบว่าเสียเงินฟรีจั่งซั้นจั่งซี้คือก็ด้านลบก็มีน้อยเนาะทุกคน ด้านดีก็มีหลาย สาวแพรก็อยากจะวิงวอนหรือว่าขอความเห็นใจเนาะว่าเราควรจะแนมเบิ่งแต่ด้านดีซะเนาะทุกคน ด้านบ่ดีเราก็แค่เก็บมาไว้เป็นบทเรียนเนาะแต่ก็เป็นบทเรียนเพื่อจะบ่ให้มันผิดพลาดอีกต่อไป แล้วก็เก็บมาไว้เป็นอ่าคติเตือนใจ ให้ระมัดระวังนะทุกคนในการไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี้ โอเค ไปเที่ยวประเทศลาวทุกคนอาจจะเจอสิ่งที่บ่ดีเนาะทุกคน แต่ว่าสมมุติว่าภายในวันข้างหน้าคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศที่บ่แม่นประเทศลาวทุกคน โดยที่เสียค่าใช้จ่ายหลาย กะให้เอาข้อผิดพลาดหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดในประเทศลาวเป็นคติเตือนใจทุกคนว่าเราบ่ควรประมาทนะ ทุกคนเนาะในกรณีที่แบบว่าเพิ่นถูกอ่ะเช่ารถรถหายหยังต่างๆทุกคน บางคนก็ไปเที่ยวเสียเงินฟรีหยังต่างๆเนาะทุกคนหรือว่าบางคนก็แบบว่าเออ ไปหั้นไปนี่แหล้วทุกคนแบบว่าถูกลักขโมยทุกคนก็ขอให้จำไว้เป็นบทเรียนเนาะทุกคนเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเชื่อเลยว่าพ่อแม่พี่น้องไปอีกรอบหนึ่งรอบที่สองเนาะขออยากให้มี อยากให้มีอ่า อยากให้มีขึ้นแนวนี้อยากให้มีแนวใด อยากให้พ่อแม่พี่น้องให้โอกาสได้ไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งเนาะและสิ่งที่อยากจะอ่า ในใจเราก็คือเราพยายามแบบว่าบ่ให้มันเป็นจั่งซั้นอีกคือเก่านะทุกคนเพราะว่า บอกเลยนะทุกคนสำหรับคนรวยเนาะแค่สามร้อยคนอาจจะแนมว่าเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับคนจนนะทุกคนคนที่เขาบ่มีหยังเลย บอกเลยนะว่า เขาบ่มีงานเฮ็ดตกงานหลายทุกคน และก็อ่าขาดแคลนหรือว่าขาดเขินก็หลายเนาะก็พอเพิ่นเปิดประเทศเนาะก็ดีใจหลายทุกคนก็ดีใจแทนคนลาวนะทุกคน มันดีใจนะพ่อแม่พี่น้องเล่าหยังบ่ออกบอกหยังบ่ถูกเนาะรู้แต่ว่าดีใจแล้วก็ซาบซึ้งนะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะ ที่เราจะมาเว้านี่บางคนก็เว้าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะทุกคนพ้อเรื่องดีเรื่องบ่ดีเนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยให้โอกาสเนาะทุกคนให้โอกาสคนลาวเนาะที่ผู้ใดที่ที่พ้อเหตุการณ์บ่ดีหรือว่าอิหยังต่างๆนะทุกคนเนาะก่อนอื่นนะก็บ่แม่นแต่คนธรรมดาทั่วไปเนาะที่เพิ่นไปเที่ยวประเทศลาวก็จะมีดารงดาราหลายทุกคนที่ดีใจที่สุดเนาะมีดาราไปหลาย ที่ดีใจที่สุดสะแพก็ชื่นชมอ้ายก้องเนาะอ้ายก้องห้วยไร่นะทุกคน หรือว่าผู้บ่าวก้องห้วยไร่ก็บ่รู้นะทุกคนเนาะสะแพก็จื่อบ่ได้ว่าอายุเพิ่นหลายปานใดเพราะว่าเพิ่นก็ไปเนาะไปกับสามอ่าไปกับภรรยาเพิ่นนะทุกคน คุณเมียสุดสวยของเพิ่นเนาะพอเห็นแล้วก็ดีใจ เพราะว่า เพิ่นก็เคยไปเที่ยวประเทศลาวบ่อยทุกคนและคนลาวก็ อ่ามักเพิ่นเนาะทุกคนเนาะโดยเฉพาะสาวแพรทุกคนสาวแพรก็มักเนาะก็เลยรู้สึกแบบดีใจนะพ่อแม่พี่น้องดีใจเนาะดีใจหลายบ่ว่าจะเป็นคนธรรมดาทั่วไปหรือว่าดาราหลายท่านหลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคนะจ๊ะคลิปนี้หรือว่าเรื่องราวที่สาวแพรจะมาเล่าเกี่ยวกับคนไทยไปเที่ยวประเทศลาวนะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขออนุญาตจบลงแค่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจสาวแพรวาด้วยจ้าไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ